ได้ข่าวแจ้งมาว่ามีผู้ล่าสัตว์ครับ
อืม
อ่า
ใช่ ก็ เตรียมกำลังกันไปดักซุ่ม เห็นไฟ สองดวงส่องครับ
ครับ
ใช่ เราก็ ล้อมไว้เลย เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วว่ากำลังล่าสัตว์กันอยู่ ใช่
อืม
จังหวะนั้น คนร้ายเขาก็ส่องไฟ น่าจะเป็น ปืนอินฟราเรด
อืม
ใช่ แล้วจังหวะนั้นก็ ส่องมาเห็นตาเจ้าหน้าที่หรือยังไง
เขายิงก่อนเลย
ก็ยิงก่อนเลย
อืมยิงกี่นัดครับ
อืม
นัดหนึ่งครับ
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ วิ่งเข้าชาร์จเลย
แล้ว
อืม
โดนตรงไหนครับโดนอาวุธปืนอ่ะ
ตรงนี้ โดนตรงนี้ครับ
อืม
อืม
ขมับซ้าย
สาหัสตอนนี้สาหัสอยู่
ครับ
โดนกี่คนครับ
คนเดียวครับโดนคนเดียว
อืม
เหตุเกิดที่ไหนครับที่ไปซุ่มเลยครับ
เออ น้องขามน้องขามครับ
เขา
แถวช่วงโค้งดาราเปล่าครับเขานั้นมา
ใช่ครับแถวช่วงทางนั้น
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเรา จับผู้ต้องหาได้กี่คนยังไงบ้างมีของกลางอะไรบ้าง
สองคน ปืนสองกระบอกครับ
อืม
ตอนนี้ตัวผู้ต้องหาอยู่ที่โรงพักหนองขามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว
แต่ผู้บาดเจ็บก็สาหัส
อืม
แล้วหลังจากนั้น
โอกาสรอด
อืม
ก็น้อย
อ๋อ
เพราะ เข้าตรงนี้
ขมับขมับขมับซ้าย
แตกตรงนี้
โอ้โหทะลุเลย
ใช่
แล้วหลังพอเราจะเจอคนร้ายอ่ะเราจับกุมทั้งสองคนยอมรับโดยดีป่ะ
ยอมยอมครับ
สารภาพว่ายิง
ใช่เพราะหลักฐานก็ ปืนก็ตรงนั้นก็มีอยู่แล้ว
อืม
คนร้ายเป็นคนที่ไหนอ่ะคนพื้นที่ป่ะครับ
อันนี้ ไม่ทราบครับ ต้อง
ผู้ได้รับบาดเจ็บมีนิสัยเป็นไงบ้างครับพี่
บาดเจ็บ
ผู้ได้รับบาดเจ็บปกติแล้วที่
เขาเป็นหัวหน้าชุด
ทำงานนะ อ๋อหัวหน้าชุด
เขาจะเกษียณอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้อายุมากแล้วเหรอ
อีกแค่ เก้าเดือน
อ๋อ
จะเกษียณอยู่แล้วใช่ใช่
ครับ
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นครับพี่
มันไวไปมันไม่น่าเกิดกับพวกเรา
อืม
อืม
ใช่มันไม่น่าเกิดเลย จริงครับ
โอเคครับ
ครับ